Mind&Nat
วันนี้เปิดเรียนวันแรกต้องไปโรงเรียนแล้วสายแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วต้องรีบตามบันนี่ก่อนบันนี่จะเสร็จหรือยังเนี่ย
ว้าย สนุกจังเลยอ่ะนกขุนทองร้องกรูเข้ามาดูทางฉีฉัน เอ๊ะร้องไงต่อนะนา
บันนี่
เฮ้ยจบแล้วว่าฮู้นกขุนทองจบแล้วเว้ยจริงเลยนี่อ้าวชายเกิลเธอเข้ามาตั้งแต่ตอนไหน
วันนี้ต้องไปโรงเรียน
เข้าบ้านไม่แยกประเด็นก่อนเข้ามาบ้านคนอื่นหนึ่งประตูต้องปิดสองก่อนจะเข้ามาต้องกดออดเข้าใจไหม
เข้าใจทำไมเธอดุฉันใหญ่เลยนะ
ไอ้ก็ก็เธอไม่มีการที่จะเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นนะไม่ว่าจะทำอะไรแล้วก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่เป็นพื้นที่สถานที่ของตัวเองหรือว่าสิ่งของของตัวเองเธอก็ต้องขออนุญาตคนอื่นก่อนวันนี้บันนี่มาบทเข้มนะ
ก็ประตูบ้านเธอเปิดอยู่นี่นาฉันก็คิดว่าเธอเปิดให้ฉัน
มันเปิดที่ไหนบันนี่เปิดเหรอ
ใช่ประตูมันเปิดค้างไว้อยู่ทุกคนเป็นพยานให้ชายเก้าได้
ตายเธอประตูนี้น่าจะพังแล้วเอาออกไปเลยละกัน
เออเออเออได้เหรอ บันนี่นี่มันสายแล้ว
Welcome everybody come here Welcome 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 <laughs> สายแล้ววันเราจะไปไหนกันเหรอชายเกอร์วันนี้
วันนี้ต้องไปโรงเรียนไง
ไปโรงเรียนอยู่ไหนเนี่ย
เอฉันก็จำทางไปโรงเรียนไม่ได้นะแต่รู้ว่าต้องไปโรงเรียนลงเปิดเรียนวันแรกนะเดี๋ยวครูบาวดี้ก็ตีหรอก
อ้าว เฮ้ยวันนี้เปิดเทอมวันแรกเหรอชายเกิลตายแล้วตายแล้วตายแล้วตาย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 เดี๋ยวบันนี้ไปอาบน้ำก่อนนะ
เอ้ายังไม่ได้อาบน้ำอีกเหรอ
เฮ้ย ยังยังยังเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนชายเกิลเจอกัน เฮ้ยเสร็จแล้ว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 ชายเกิลไปกัน
เร็วเร็วเร็ว
อู้วันนี้เอารถคันนี้ไป
งั้นฉันขึ้นเลยนะ อุ้ย
ขึ้นเลยโอเค let's go
ไปจ้า
เดี๋ยวว่าแต่วันนี้คุณครูบันนี่บอกว่าให้เราไปเจอกันที่โรงพักนะ
เอเราจะไปเจอกันที่โรงพักเหรอ
ใช่แล้วชายเกิล
หรือคุณครู Baldi จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
นั่นนะสิไม่รู้ว่างั้นเดี๋ยวเราไปดูที่โรงพักกันก่อนดีกว่า
โอเคโอเค
ถึงแล้วโรงพักเอ
เย
ว่าแต่เมือง่นี้เรามีโรงเรียนด้วยเหรอชายเกิล
เอนั่นสิฉันรู้สึกว่าโรงเรียนนี้ไม่มีโรงเรียนนี่นาเพราะรอบที่แล้วที่เรียนกับครู Baldi ก็ไปเรียนตามตึกตรงไหนสักที่หนึ่งน่ะ
ชายเกิลเธอพูดผิดแล้วเธอพูดว่าโรงเรียนนี้ไม่มีโรงเรียนเธอต้องพูดว่าเมืองนี้ไม่มีโรงเรียน
อ่ะฉันพูดผิดฉันขอโทษว่าแต่ครู Baldi อยู่ไหนนะนี่เรามาตรงเวลาเลยโอเอ
เอ่อ Baldi เอ่อบันนี่บันนี่ไม่ผิดนะบันนี่ไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้วแต่ชายเกิลยังไม่อาบบันนี่ก็เลยมาช้าหน่อยแต่บันนี่ไม่ผิด
ไม่ชายก็ก็ไม่ผิดนะครู Baldi ชายก็บอกบันนี่ว่าสายแล้วสายแล้วสายแล้วต้องรีบไปแล้วบันนี่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้มีเรียนนะโอ้ย
วายคุณครู Baldi จะตีบันนี่แล้วชายเกิลหนีดีกว่าแล้ว
เฮ้ย
วายคุณครู
แง
Baldi ตีบัน่นี่เฉยเลยอ่ะ
บันนี่เป็นเพราะเธอเลยทำสายนะครู Baldi ไม่ใช่เพราะชายก็โอ้โอ้
มี อืมข้ารู้ข้าเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแล้วเจ้าคุณครูเสื้อเขียวนี่ถือว่าเป็นบุคคลที่อันตรายยิ่งนักถ้าหากข้าดึงเจ้าคุณครูเสื้อเขียว Baldi มาได้จะทำให้กองทัพของข้านั้นทรงอิทธิพลมากยิ่งขึ้นแต่ว่าก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าไปเจรจาก่อนจากการที่เห็นไล่ตีลูกศิษย์เมื่อตะกี้นี่แสดงให้เห็นถึงพละกำลังที่สูงมากๆเมืองนี้เนี่ยคนที่แข็งแกร่งที่สุดก็น่าจะเป็นเจ้าคุณครูคนนี้เนี่ยแหละเดี๋ยวขอเข้าไปเจรจาก่อนนะ สวัสดีครับคุณครู Baldi ข้าคือองค์จักรพรรดิแห่งเมืองโลกาลิซึมวันนี้ข้ามีข้อเสนอมาให้ท่านไม่ทราบว่าท่านสนใจจะเป็นพรรคพวกกับเมืองของข้าหรือเปล่าข้าจะยกให้ท่านเป็นนายพลแห่งเมืองโลกาลิซึมเลยทีเดียวน่าสนใจเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าที่ผมทำไปเมื่อกี้นี่คือผมแค่ดุลูกศิษย์เท่านั้นผมไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยอืมท่านกล้าปฏิเสธองค์จักรพรรดิอย่างข้าเหรองั้นเจ้าต้องโดนลงโทษเนื่องจากปฏิเสธข้าไม่นะครับนี่แน่ ว้ายเกิดอะไรขึ้นกับข้าเนี่ยนี่คือผลที่ตามมาเนื่องจากเจ้าปฏิเสธองค์จักรพรรดิอย่างข้าไม่นะ เฮ้ยตัวข้าเป็นอะไรไปเนี่ยบังคับตัวเองไม่ได้เลยไม่ <laughs> ไล่ตีลูกศิษย์ให้สนุกเลยนะครู Baldi ข้าไปก่อนละ
บันนี่
นี่ชายเกิลเมื่อตะกี้คุณครู Baldi ตีพวกเราเพราะว่าพวกเราไปโรงเรียนสายหรอ
ใช่อะดิฉันอุตส่าห์ไปเรียกเธอตั้งแต่เช้า
ตายเถอะ ไม่จริงเลยบันนี่แค่ยังไม่ได้อาบน้ำแค่นั้นเองบันนี่ช้าแค่บันนี่ไม่ได้อาบน้ำนะ
นั่นแหละมันเลยทำให้สายไงแต่ว่า Baldi ก็ให้เรามาสำนึกผิดตรงนี้สักพักแล้วฉันว่าคงกลับเข้าไปเรียนได้แล้วแหละมั้งเปิดเรียนวันแรกทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
จริงด้วยบันนี่ปวดหัวจริงเลยชายเกิลไปเราไปหาคุณครู Baldi กันดีกว่าไม่ทราบว่าคุณครู Baldi จะอารมณ์เย็นขึ้นหรือยังนะบันนี่ก็ไม่รู้นะ
นั่นสินะวิชาแรกก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์ของครู Baldi ด้วยน่ะ
อุ้ยนั่นไงคุณครู Baldi รอพวกเราอยู่ชายเกิลแต่ทำไมหน้าตาดูเอ่มเปลี่ยนไปเนาะนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกเออ
นิดหน่อย เออ
เออใช่คุณครู
เออ
Baldi ไหมชายเกิล
เออฉันไม่มั่นใจครู Baldi ไปทำอะไรมาหรือเปล่าแต่ว่าครู Baldi ก็ยืนที่เดิมเออ
คุณครูบาวดี้ อ้าวคุณครู Baldi อ้าย
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยว้าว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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคุณครู Baldi เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอ้ย
ชายเกิลระวังนี่ไม่ใช่คุณครู
เอ้ย
Baldi ที่เรารู้จักแล้ว
ไม่พูดไม่จาด้วยนะ
นี่แน่
เฮ้ย
หายไปไหนแล้วอ่ะ ชายเกิลหายไปไหนแล้ว
เฮ้ยเออโอ้โอ
ไว้
้
ว้า อยู่ตรงนี้นี่เอง
บันนี่ทำไมครู Baldi หน้าตากลายเป็นอย่างนี้ล่ะ
นั่นนะสิเราพลาดอะไรไปตรงไหนเหรอเนี่ยใครรู้คอมเมนต์บอกบันนี่กับชายเกิลด้วยนะ มาคุณครู Baldi ในเมื่อพูดกันดีๆไม่ได้เราก็ต้องใช้กำลังกันแล้วแหละ No fighting outside of the ring เราจะไม่สู้กันนอกจากอยู่บนสนามนี้เท่านั้นพูดกันไม่เข้าใจก็มาเลยมาจัดกันสักหน่อยมาคุณครูอืมอย่าให้บันนี่ต้องขึ้นนะเอ๊ะเอ๊ะ นี่นะไงโอ้โหโดนดูดโดนดูดวิญญาณ
บันนี่เธอระวังนะ
มาดิ นี่นะ นี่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 ทำไมเหมือนเหล็กเลยอะว้าวรุนแรงมากบันนี่ไม่ยอมหรอกนี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่แน่นี่แน่นี่นี่ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ย บันนี่ เอ้า
ว้า
นี่มัน Baldi Bear นี่บันนี่
ซีชายเกิลฉันว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแล้วแน่นอนเลย
นี่ขนาดครู Baldi ไม่ได้ตีไม่ได้ทำอะไรเธอเลยนะยัง
ฉันว่ามันต้อง
ไม่ รอดนะ
ฉันว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นกับครู Baldi แน่เลย
เฮ้ย
ชายเกิลระวัง
เฮ้ย ว้ายหัวติดครู Baldi หัวติด
ฮ่าคุณครู Baldi ว่าติด
<laughs>
บันนี่มาแล้วจับจับจับอย่างนี้ต้องจับจับไปขังจับไปขังไปชายเกิลเร็ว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 ว้า
ไม่
ว
ว้าวว้าย
ว้า
ฉันรู้สึกว่าครู Baldi มีพลังงานพิเศษอะไรบางอย่างนะบันนี่
จริงด้วยฉันว่าเราต้องตามสืบแล้วนะอย่างเงี้ย
ใช่เราต้องหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับครู Baldi
เออนี่พวกเธอวันนี้วันเปิดเรียนไม่ใช่เหรอแล้วทำไมพวกเธอถึงมาเดินเล่นกันอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่เข้าไปในโรงเรียนเหรอเดี๋ยวโดนคุณครูตีเอานะ
โอ้ยโดนตีแล้วว่าดิลุงเมื่อเช้าไปสายน่ะ
ใช่ลุงบันนี้ก็โดนด้วยโดนแบบโดนตีหลายทีเลยอะเจ็บมากเลย เออช่วงนี้คือโดนตีได้ยังไงปกติแล้วเขาก็จะไม่ได้แบบไม่ได้ใช้กำลังไม่ใช้ไม้เรียวกันแล้วนะเดี๋ยวคนเดี๋ยวนี้ก็หักคะแนนกันแล้วนะ อ่าบันนี่โดนคุณครู Baldi ตีอะคุณครู Baldi ถือไม้บรรทัดตีบันนี่อยู่เลยอะ
ใช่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 ก็ก็โดนแต่ว่ามันมีเรื่องแปลกนะลุง
เรื่องแปลกอะไรเหรอ
ชายเกิลกับบันนี่มาสายอ่ะแล้วก็โดนครู Baldi ตีแล้วก็ไปสำนึกผิดมาพอกลับมาอีกทีหนึ่งครู Baldi ก็หน้าตาเปลี่ยนไปอ่ะยังกับเป็น Baldi Bear เลยน่ะตัวเหมือนหมีคอ
Baldi Bear เหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนี่อืม
ลุงเชื่อบันนี่กับชายเกิลใช่ไหม
แล้วตอนมันเกิดขึ้นเชื่อเชื่อเชื่อแล้วตอนเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงอืม
เอไม่รู้เหมือนกันน่ะไม่มีใครรู
บันนี่ก็ไม่รู้
้
ใช่ไม่มีใครรู้ อืมแล้วที่เธออยู่นี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนเหรอ
หน้าสถานีตำรวจเลยเพราะครู Baldi นัดเรามาที่สถานีตำรวจ
อืมถ้าอย่างนั้นเธอลองไปดูกล้องวงจรปิดที่สถานีตำรวจดูไหมว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เฮ้ยบันนี่ทำไมเราเข็มขัดสั้นน่ะ
คาดไม่ถึงไง
เย้
คือถ้าอย่างนั้นคุณลุงขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวบันนี่จับใจเขาจะไปตามสืบดูว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นได้อย่างไรนี่เผื่อเรามีวิทางวิธีการแก้ไขให้คุณครู
ใช่ใช่ใช่
Baldi ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกใช้ก็ไปสถานีตำรวจกัน
เร็ว บันนี่บันนี่เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยชายเก้า ว่าแต่คอมตั้งหลายเครื่องเราต้องดูเครื่องไหนเนี่ยแล้วคุณตำรวจไปไหนหมดหรือว่าคุณครู Baldi Bear จัดการคุณตำรวจไปหมดแล้ว
จริงด้วยเพราะว่าไม่มีคุณตำรวจอยู่นี่เลยน่ะ
ฉันว่าต้องเป็นคอมเครื่องนี้ที่สามารถดูกล้องวงจรได้แน่นอนเลยชายเกิลเราดูกันเลยดีกว่า
โอเคบันนี่
ท่านกล้าปฏิเสธองค์จักรพรรดิงั้นเจ้าต้องโดนลงโทษเฮ้ยเหตุการณ์เป็นแบบนี้นี่เองที่แท้คุณครูก็โดนยาน ยู เอฟ โอ ของดาวอะไรสักอย่างมาแปลงให้คุณครูกลายเป็นครู Baldi Bear
แล้วอย่างนี้เราจะต้องทำยังไงกันดีนะมันต้องมีวิธีแก้สิให้ครู Baldi กลับมาเป็นครู Baldi คนเดิมน่ะ
นั่นนะสิชายเกิลแต่ว่าชายเกิลข้างหลังเอ้ยไม่ทันไม่ทันแล้วเราจะแก้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย ว้าย เราติดอยู่ในนี้้โอ
โอ ยอ้า
้
วไม่รอด
ตอนนี้ Baldi Bear รู้ความจริงหมดแล้วว่าเรารู้ความจริงนะ
นั่นนะสิ ชายเกิลถ้าเราช่วยไม่ได้เราต้องจัดการครู Baldi อย่างเดียวแล้วนะ
ใช่เลยช่วยกันจัดการช่วยกันจัดการ
นี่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  อย่า อย่าเข้ามานะคุณครู Baldi
ไง
นี่แน่ว้าวหายไปเลย
เออเย่ เรียบร้อยเฮ้ยบันนี่
เฮ้ย
ครู Baldi คนเดิมกลับมาแล้ว
คุณครู Baldi กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เฮ้ยแล้วทำไมยังไล่ตีอยู่เลยน่ะ
เฮ้ยแต่จะไล่คุณครู Baldi จะไล่ตีกับชายเกิลไงนี่แน่ นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้
บันนี่จัดการครู Baldi ได้แล้ว
เฮ้ย
ว้ายคุณครู Baldi โผล่มาอีกแล้ว
เอ้ ย
ว้า ขอโทษครับคุณครู Baldi ทีหลังบันนี่ยังไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว